ครับท่านผู้ชมครับพบกับผมเที่ยวตามประสากรนะครับ ตอนนี้ผมได้มาอยู่ที่จังหวัดอยุธยานะครับ ปกติผมจะไปเที่ยววัดนะครับ วันนี้มาเที่ยวตลาดน้ำนะครับ ตลาดน้ำอโยธยานะครับ ก็นึก ดูประตูซุ้มก็นึกถึงสมัยก่อนเลยนะครับ ประตูซุ้มของอโยธยานะครับ จะมีทหารยืนอยู่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตลาดน้ำอโยธยาก็ติดกับหมู่บ้านช้างด้วยนะครับ มีน้อนช้างน่ารักน่ารักนะครับน้อนกำลัง กินอาหารกันอยู่นะครับ ก็มีขี่ช้างด้วยนะครับ เดี๋ยวข้างในตลาดน้ำจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปกันครับ Let's go เข้ามาข้างในเราก็จะเห็นที่ จับปลานะครับ แต่ผมไม่รู้นะครับ ว่าเขาเรียกว่าอะไร ยกยอนะครับ เราก็จะมีเรือให้ขึ้นมานั่งถ่ายรูปกันด้วยนะครับ นี่นะครับ ค่าเข้าตลาด200 บาทนะครับ จะไม่เหมือนตลาดน้ำ ในกรุงเทพนะครับ ที่เดินเข้าตลาด ฟรีนะครับแล้วจะไปเสียค่านั่งเรือนะครับ มาที่อยุธยาก็จะเสียค่าเข้าตลาดน้ำ200 บาทนะฮะ แต่คนไทยฟรีนะครับ แต่อันนั้นราคาต่างชาตินะครับ นี่นะครับ มีมุมให้ถ่ายรูปด้วยนะครับ แล้วก็มีมุมให้ นักท่องเที่ยวมานั่งเรือด้วยนะครับ เดี๋ยวผมไปดูอัตราค่า อัตราค่าบริการนั่งเรือนะท่องนั่งเรือของตลาดน้ำนะครับ เด็ก20ผู้ใหญ่30 บาทนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ลงเรือนะครับ ก็จะเป็นทางเข้าตลาดน้ำนะครับ ตรงนี้ก็มีมุมถ่ายขึ้นไปถ่ายรูปกับป้ายตลาดน้ำอโยธยาด้วยนะครับ นี่นะครับ มันก็จะมีแผนผังว่ามันมีกี่จุดกี่จุดให้ดูเลย นะครับ จะมีพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยนะครับ นี่นะครับ ของมึนเมาชื่อสถานีเมานะครับ น้ำตาลเมานะครับ พวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะฮะ ใครสายเหล้าก็มากินกันได้นะครับ มีไอติมด้วยกะทิสดนะครับ แล้วก็มีป้อนนมแพะด้วยนะครับ ขวดละ20 บาทนะครับ3 ขวด50นะครับ แล้วก็มี ยาหม่องด้วยนะครับ ของกินด้วยครับนั่น จะปีนขึ้นไปข้างบนกันนะครับ ไปดูตลาดน้ำของอยุธยาค่านั่งเรือก็ถูกกว่าของกรุงเทพนะครับ ไม่แพงนะครับ มีพวกพุทราด้วยนะครับ เราก็จะมีมุมของเล่นด้วย มีดาบ ด้วยนะครับ มีสปินเนอร์ มุมของเล่นเด็กๆนะครับ มาดูเลือกดูกันได้ มีรูบิกด้วยนะครับ เสื้อผ้านะครับ ข้างในเหมือนจะมีการแสดงอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ มีโกโก้ลาวา โกโก้ชาไทย ไปดูโชว์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะครับ ในการฟันดาบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ มีรอบนี้รอบสุดท้ายนะครับ ชมการแสดงอินประวัติศาสตร์นะครับ เข้าทางไหนนะครับอ๋อ
อาวิทยาจากการร่วมกันน้อมรำลึกใจถึงผล จากเราเมื่อลูกเล่นเยี่ยงคน
นี่ครับลานโชว์
ให้ลูกหลานสืบสานแทนเรา ที่กองตรงร่วมกันลูกหลานแขวงเมืองวิเศษชัยชาญ
ที่นั่งก็อยู่ตรงนี้นะครับ
ขอนำแขกผู้มีเกียรติเข้าสู่มิติของการศึกษาอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยกับการแสดงโชว์พิเศษในรอบสุดท้ายประจำวันนี้ครับเมื่อพร้อมกันแล้วไปพบและชมกับการแสดงของเราในรอบสุดท้ายได้ณบัดนี้ครับ
มาดูนะครับ
กับโชว์แรกครับกับการฟ้อนดาบสองมือ ล้านนาประยุกต์ครับ ความเป็นไทยของเรา นะครับ มีมาอย่างยาวนานนะครับจากการร่วมกลุ่มนะครับของชาติพันธุ์ครับซึ่งมาเป็นสยามนะครับมาจนถึงไทยแลนด์
เราก็จะเข้ามานะครับ
นะครับ กับการสืบสานนะครับ อนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทยนะครับ สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน
นี่นะครับเขาฟ้อนดาบนะครับ
รวมทั้งเราครับทีมกองโจรพระองค์ดำ ลูกหลานแหวนเมืองวิเศษชัยชาญครับเราได้มีการสืบสานเรื่องราวประวัติศาสตร์มิใช่ว่า
ไปคลิป บางส่วนของการแสดงนะครับ ผมอาจจะถ่ายไม่หมดนะครับ
แต่จะ เพราะ อันศิลปะมวยไทยใครก็รู้ถูกเชิดชูกล่าวขานขจรไกลเป็นศาสตร์ศิลป์ควรค่ารักษาไว้ให้ลูกไทยได้สืบทอดตลอดกาลนั่นคือเหตุผลครับที่ นะครับต่างชาตินะครับทั่วโลกยอมรับศิลปะแม่ไม้มวยไทยนั่นเอง นะครับศิลปะการใช้อาวุธดาบของคนไทย นะครับก็เป็นอีกแขนงหนึ่งนะครับที่ มี รากเหง้า นะศิลปะวัฒนธรรมมาจากบรรพบุรุษเดิมเลยนะครับ กับการใช้ศิลปะการใช้อาวุธดาบสองมือครับ สองมือกูจับดาบอาบด้วยเลือด กูจะเชือดศัตรูมิรู้หนี ให้ลือชาปรากฏทั่วปัตตภีว่าหัวกูยอมพลีเพื่อแผ่นดิน และผู้ที่ออกมานะครับทำการร่ายรำนะครับฟ้อนดาบสองมืออยู่ในขณะนี้ ดูเป็นการแสดงตัวจริงนะครับน้องๆหนูห้ามลอกเลียนแบบโดยเด็ดขาดผู้ปกครองควรแนะนำกันด้วย ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอถ่ายเป็นภาพทางกล้องมือถือก็ได้นะครับเชิญได้เลยนะครับเก็บภาพเหล่านี้ไว้เป็นที่ระลึกกัน ระหว่างน้องเนสและน้องภู ได้จูบกันไปแล้ว อย่าฟังกันนานไม่ดูหยุดมั่งดิ ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบ
ดาบจริงนะครับดาบจริง
สารต่อเต่าฟันต่อฟันต้นไม้จิก นี่
เห็น
ศัตรูแล้วกูเอ๋ย
ไฟก็อย่างนั้นดาบจริงนะครับไม่ใช่ดาบปลอมนะครับ
จากนี้ไปจะต้องสู้ให้รู้เลย ว่ากูเคย
ซ้ายขวาคนละดอก
ไหวหรือเปล่า มาชมกัน
ระหว่างกันมั่งอย่าให้เพลินนะครับชื่นใจกับการชก ฝ่ายแดงนะครับลูกบางกรวยครับ
สารต่อเต่าฟันต่อฟันต้นไม้จิกนี่กลายเป็นคุณศัตรูแล้วกูเอ๋ยจากนี้ไปจะต้องสู้ให้รู้เลยว่ากูเคยจงเจ้าป้องศัตรู
ดักที่การค้นแผ่นดินหมุนศอกกลับไปแล้วหนึ่งดอก เอาเข้าไปเข้า สับไปเถอะ ครับ เป็นนะครับการใช้ศิลปะเมื่อคน ศิลปะแม่ไม้มวยไทยยัง
ไข่มีดด้วยนะครับ มีปืนสำหรับเด็กเล่นด้วยนะฮะ มีปืนเด็กเล่นเหมือนกันนะครับทำจากไม้นะครับ มีปิ่นโต ผมก็เดินมาอีกโซนหนึ่งของตลาดนะครับ มีดาบมีกระเป๋าตังค์น่ารักน่ารัก10 บาทนะมีเขียงไม้มะขาม มีรองเท้าเด็กน้อยด้วยนะครับ มีลูบิกด้วยนะครับ
พี่ไม่เคยเจอเลยอ่ะ
นี่นะครับร้านขายของเล่นนะครับ มีข้างในด้วยนะครับ มีเมี่ยงคำนะครับไม้
สวัสดีค่ะดูได้นะคะแวะดูได้นะคะแวะดูกันก่อนนะจ๊ะ
ละ20
พี่แดงกับพี่นอมมาทำได้กี่ปี อ๋อเพิ่ง3 ปี
ของกินของใช้ของโอท็อป ซื้อกันมาซื้อฝากกันได้นะครับ หรือใครจะซื้อของเล่นไปให้เด็กก็มีนะครับมีป่องแปงด้วยนะครับ มีไอติมโบราณด้วยนะครับ
ดีไหมคะตีกะทิใส่หม้อดีไหมคะ
มีกางเกงมวยไทยเสื้อตลาดนำ้อโยธยา ก็จะมีป้ายขอบคุณที่มาเยือนตลาดนำ้อโยธยาด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็มาเที่ยวกันได้นะครับ ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนะครับ สามารถมานั่งเรือได้นะครับ นี่ก็จะมีปลาหวานด้วยนะครับ10ถุงละ10 บาทนะครับ มีแหนมด้วยนะครับ มีหนังปลา
กินได้จ้ะมีแซลมอนทอดกรอบกับหมูสับทอดกรอบจ้ะพี่
แล้วก็มีปลาคาร์ฟนะครับก้อนนมปลาคาร์ฟ2 ขวด20ขวด3ขวดละ20 บาท3ขวด50นะครับ โอเคครับ คลิปตลาดนำ้อโยธยาก็มีประมาณนี้นะครับ คลิปหน้าจะไปทำอะไรที่ไหนก็อย่าลืมติดตามท่องเที่ยวตามประสากรไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ